ได้ตั้งเตะใหม่ครับขึ้นไป ชิกชิก โดนตะหลังออก เอาข้าง
กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้คู่แรกของรายการ ในรอบ8ทีมสุดท้ายคู่แรก บ้านฟุตบอลเอพบกับตาหลังใน ตอนนี้ที่ดูจาก scoreboard ก็น่าจะเป็น บ้านฟุตบอลเอนะครับนำไปก่อน2-0เป็นช่วงของครึ่งเวลาแรก เป็นบ้านฟุตบอลเอ นำอยู่ครับ ตอนนี้เปิดเกมแรกกันสนุก ตอนนี้ผัดกันลุกผัดกันรับ เป็นตาหลังในทุ่มโดยเจ้าเอียวมาให้เจ้าอาม ติดกองหลังติดเจ้าต้น เป็นตาหลังในได้ทุ่มมาที่เจ้าอามอามแทงบอลมาให้ โดนสไลด์ตัดไปก่อนจังหวะแรก บอลกลับมาถึงเจ้านก เจ้านกจะทำยังไง ออกมาหาเจ้าต้นหมายเลข21คืนมาที่เจ้าเอียวเจ้าเอียวมาที่เจ้าอามเจ้าอามเบิ้ลขึ้นกลับมา เจ้าเปา บอล บาฟุตบอลเอนี่รอเล่นโต้กลับ เป็นตาหลังในได้ฟาวล์ ตาหลังในได้ฟาวล์จังหวะนี้นะครับ เป็นเจ้าเอียวอยู่ที่ลูกฟุตบอล เปิดวัดมาที่ ทะลุออกหลังไป ผู้รักษาประตูทั้งสองฝั่งก็เป็นผู้รักษาประตูฝีมือดีทั้งคู่นะครับ ตาหลังในนี่จะเป็นเจ้านัด มือหนึ่งของเสือสวนยาง บ้านฟุตบอลเอเนี่ยเป็นเจ้าโอฉายากวินบินได้ แต่ไม่รู้ตอนนี้บินได้หรือเปล่าครับเอาน้ำหนักเยอะขึ้นมาดูเกมกันต่อตาหลังในเริ่มเซตแล้ว แต่ก็ยัง ไม่เล่นง่ายๆผู้ตัดสินบอกว่าเข้าข้างหลัง สายเหลืองด้วยครับเข้าข้างหลังนี่สายเหลือง
เปลี่ยนได้เลยนะครับผู้รักษาประตู ผู้เล่นนะครับ นักบอลออกมาข้างนอกเลยครับ จะเปลี่ยนตัวแล้วค่อยลงใหม่ๆนะครับ
มาดูเกมกันต่อเจ้าเอียวออกบอลพลาดแล้ว เล่นเกมไปนี่ครับตอนนี้ตาหลังในเล่นเกมเพราะว่าต้องการประตูตีไข่แตกก่อน เป็นบอลเอได้ทุ่มโดยหมายเลข2มาเป้าหมายอยู่ที่กองหน้าหมายเลข77กะลันเลื่อนลอย เจ้าอ้ำวางบอลได้อยู่ผู้สินให้ฟาวครับจังหวะแรก ผู้สินบอกว่าฟาวจังหวะแรกครับ ชูนิ้วเดียวให้เห็น ตอนนี้ ต้องการประตูตีให้แตกให้ไวที่สุด คู่ที่2เป็น เทศบาล พบกับบ้านฟุตบอลบีนะครับนักกีฬาเตรียมตัวได้เลย คู่แรกนี่อยู่ในช่วงท้ายของครึ่งเวลาแรกแล้ว เจ้าโออยู่ที่บอลวางยาว มาให้เจ้าปื้มเจ้าปื้มมงเช็ดมา ก็ยังออกหลังไป เกมคู่นี้นี่ ผัดกันลุกผัดกันรับ เจ้านก ออกบอลมาเจ้าเอียวหมายเลข7เอียวอยู่ที่บอลเอียวขวางไว้อ้าวไม่ผ่าน โดนตัดไป ผู้ตัดสินบอกว่าเล่นต่อไปครับจังหวะนี้ เราต้องฟังผู้ตัดสินครับอย่าไปฟังกันเอง จังหวะนี้ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นการสกัด ประตูบอกให้ขยับแล้วกองหน้าอ้าวเตะพลาดครับช็อตนี้เป็นเจ้านกเก็บบอลได้ก็ยังเสียบอลมาถึงเจ้าแซมเจ้าแซมยิงยัด บอลทัดหรือเปล่าครับ ทัดพวกเดียวกันเองผู้ตัดสินบอกว่าทัดพวกเดียวกันเอง เปิดบอลยาวมาลุ้นเอาข้างหน้า กองหน้านี่40 กว่าแล้วครับยกนิ้วโป้งให้เลยว่าโอ้โหถ้าหนุ่มกว่านี้นี่เก็บบอลได้แน่นอน บอลไปที่เจ้านก เจ้านกวางว่าไม่ผ่านเจ้าต้น วันนี้หลังนี่แน่นเลยครับ นี่เจ้าต้นเจ้าไก่ บอลตาหลังไหนได้ผมว่าเจ้าตัวเล็กยิงเลย โอ้โหลูกนี้โดนไม่เต็มเท้าดีครับ ผู้ตัดสินให้ไปลูกเตะจากหน้าปากประตู บอล7คนคู่นี้นี่มาในระบบ 2-3-1 ทั้ง2ทีมนะครับ วางหลังไว้2กลางมี3คน บอลอยู่ที่เจ้านกเจ้านกมาเจ้าแซมแม่ ไม่ทันครับ เป็น บ้านฟุตบอลเอ ได้ทุ่ม ฟุตบอล7คนนี่อยู่ที่โค้ชนะครับว่าจะวางแผนการเล่นแบบไหนส่วนมากก็จะเป็น 2-3-1 หรือไม่ก็ 3-2-1 ถ้า 2-3-1 กลางก็จะเหนื่อยหน่อย ถ้าไม่อยากให้กลางเหนื่อยก็ต้องใช้กลาง2คนแต่ก็จะไปเหนื่อยวินแบ็กนะครับเติมขึ้นเติมลงตลอด ตอนนี้ บ้านบอลเอเนี่ย เป็นเกมป้องกันแล้วครับ พอช่วงท้ายของครึ่งแรก ตาหลังในก็ต้องการประตู ตีไข่แตกก่อนเลย วางไปเอ้าเจ้าเอฟยังได้โอ้ ขอโทษขอโพยกันครับ ดูที่ผู้ตัดสินครับว่าจะยังไงแต่ว่าฟาวล์แน่นอน คนที่อยู่ที่บอลมีเจ้าอาม เจ้าอามเจ้าแซมใครจะเป็นคนจัดการลูกนี้ ดูนะครับฟรีคิกลูกนี้กำแพง3คน เสียจุดมาให้เจ้าแซมเจ้าแซมจะเข้าซ้ายจะยิงได้ไหมจะยิงไม่ได้เอาเสียบอลครับติดเจ้าอาร์มอีกเจ้าอาร์มพาไว้ พาไว้ได้ไหมเจ้าอาร์มยังพาไปได้อยู่ ยิงไปแล้วหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก ก็มาแก้เกมครับตาหลังมีเวลาอีก 15 นาทีในครึ่งหลัง พักครึ่งเวลาประมาณ5 นาที เดี๋ยวมาชมความสนุกกันต่อ นักกีฬาคู่2นี่พร้อมแล้วนะครับทั้งบ้านฟุตบอลบีและเทศบาล แต่คู่3นี่ชมรมครูวังเย็นเข้ามาแล้ว ยังมีเวลาให้สู้กันต่อนะครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเรียกนักเลงสองทีมลงสู่สนามในครึ่งเวลาหลังแล้ว ก็ยังใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะครับทั้งสองทีมเนี่ยแต่หลังในเปลี่ยนไปคนเดียว เปลี่ยนเจ้าแซมลงไป ส่วนบ้านฟุตบอลเนี่ย ได้ข่าวว่าบาดเจ็บไปหนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวติดตามอาการกันต่อไปว่าได้ไปกี่เข็ม
เห็นบอกว่าคางเนี่ยเป็นแผลเก่าครับ
ตาหลังในครับได้เคลียร์ก่อน ยิงไปเลยไปไหนไม่รู้ วันนี้อากาศปลอดโปร่งนะครับฝนตกก่อนที่เราจะทำการแข่งขัน สนามก็ ลื่นนิดๆครับยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถ้าตกมาตอนค่ำเนี่ยอาวุโสน่าจะลำบากเอาวางบอลยาวอีกแล้ว มงเกตโอ้ เกือบได้อีกลูกแล้วครับ บ้านฟุตบอลนี่ครับมาสูตรวางบอลยาว มาซ้อมทุกวันที่สนามแห่งนี้ กัปตันตั้ม คืนมาให้หมายเลข2หมายเลข2เสียจังหวะไปนิดนึงบอลออกหลังเป็นตาหลังใน ตาหลังในนี่ต้องเร่งเกมอย่างเดียวครับ แต่เร่งมากไปก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่เพราะว่าจะเกิดความผิดพลาดเยอะ เจ้าเอียวขวามาที่เจ้าแซม แต่มาที่นก ย้อนหลังไปนิดนึง นกน้อยขึ้นไปชะอำ เอาขึ้นมานก นกทำไงงกเอามาหลังว่าเจ้าเอฟว่าต้นแม่ ต้นน้อยไม่ผ่านต้นใหญ่ นกมองมาแซมมาบอลลงได้อยู่ยังวางอยู่ ไปที่เจ้าต้นน้อย ต้นน้อยตักมาให้เจ้าเอฟ ลำไปก่อนนิดนึง เป็นเจ้าไก่บ้านฟุตบอลได้ทุ่มคืนมาให้เจ้าต้น สนามนี้มีหลายต้น คิวเปิดยาวมาให้เก็บบอลได้อีกแล้วครับกองหน้า ตอนนี้ผู้รักษาประตูว่าหลังต้องนิ่งกว่านี้ เป็นบอลฟุตบอลได้ทุ่ม หมายเลข2ทุ่มเข้าไปลูกข้างในติดหัวเจ้าแซมติดเจ้าไก่โอ้โหเป็นนี้ยกเท้าสูงนะครับแต่ว่าเป็นจังหวะยิง วันนี้นี่เขาต้องมีลีลาตลอดหมายเลข77ตอนนี้ชมรมครูทยอยมาครับนักเตะคนที่1ที่2มาแล้ว บอล กาจังหวะพลาดอีกแล้วผู้รักษาประตู เป็นบอลทุ่มของตาหลังในมาอยู่ที่เจ้าเอียว เอียวมาแซม ตาหลังในเล่นยากไปนี้ครับเล่นแต่บอลโด่ง เล่นเกมอย่างเดียวต้องการประตูแล้ว กลับมา